มีเรื่องเล่าอยู่ว่า นานมาแล้ว ที่หมู่บ้านเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี คืนเดือนดับคือคืนต้องห้ามไม่มีแสงจันทร์ มีเพียงเสียงลมพัดผ่านทุ่ง คนแก่เล่าว่า หากใครออกจากบ้านจะเจอเงาไร้หน้าที่ออกมาหาคนแทนในความมืด มิ้นเด็กสาวมัธยม ขี่จักรยานกลับบ้านดึก บังเอิญตรงกับคืนเดือนดับ ถนนเล็กเงียบวังเวง มีเพียงไฟฉายเล็กๆส่องนำทาง เสียงกบเขียดระงม แต่บรรยากาศกลับชวนให้ใจสั่นอย่างประหลาด ระหว่างทาง เธอได้ยินเสียงฝีเท้าตามหลัง หันกลับไปก็ไม่มีใคร ถนนว่างเปล่า แต่วินาทีนั้นกลับได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเย็น อย่าไปต่อเลย อยู่ตรงนี้กับเรา เสียงเหมือนดังอยู่ข้างหู ทันใดนั้น ข้างหน้ามีเงาดำสูงใหญ่ รูปร่างเหมือนคน แต่ไร้ใบหน้า ยืนขวางกลางทาง มิ้นตกใจสุดขีด พยายามร้อง แต่เสียงกลับติดค้างในลำคอ ได้เพียงเบิกตากว้างจ้องเงามืดที่ขยับเข้ามาใกล้ เธอสละจักรยานแล้ววิ่งหนีสุดชีวิต แต่ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหน เงานั้นกลับโผล่ขวางหน้าเสมอ เหมือนตามติดทุกฝีเท้า กลิ่นดินชื้นโชยแรงขึ้น ลมพัดวูบวาบดุจมีฝูงคนวิ่งไล่ตาม ไฟฉายดับวูบ ความมืดโอบล้อมทุกสิ่ง สิ่งเดียวที่เห็นคือดวงตาสีขาวซีดหลายคู่ ลอยอยู่รอบทุ่งนา จ้องมองเธอไม่กระพริบ เสียงกระซิบซ้อนทับกันนับสิบ ไม่ต้องกลับบ้าน บ้านเธอคือตรงนี้ เงาไหลร่างค่อยๆล้อมรอบ มิ้นพยายามก้าวถอย แต่ร่างเหมือนถูกตรึง ดวงตาที่ไร้ใบหน้าโน้มลงมาใกล้ ลมหายใจเย็นยะเยือกปะทะผิว ร่างกายเธอเริ่มชา ความมืดคืบคลานกลืนสติช้าๆ รุ่งเช้า ชาวบ้านออกไปหาของในนา พบจักรยานของมิ้นล้มอยู่ และรองเท้านักเรียนคู่หนึ่งตกอยู่กลางทุ่ง รอยเท้าหยุดชะงักตรงนั้น แล้วหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีแม้แต่ร่องรอยการดิ้นรน หลังเหตุการณ์นั้น หลายคนเล่าว่า ถ้าใครต้องผ่านทุ่งในคืนเดือนดับ มักได้ยินเสียงฝีเท้าตามหลัง หรือเสียงเรียกชื่อดังใกล้หู แต่พอหันกลับไป จะเห็นเพียงเงาดำไหวๆในหมอกหนา ชาวบ้านเชื่อว่า เงาไร้หน้า คือวิญญาณคนตายที่ไร้พิธีส่ง พวกมันกำลังหาคนแทนทุกคืนเดือนดับ และบางคนบอกว่า เงานั้นตอนนี้คล้ายเด็กสาวชุดนักเรียน ยืนรออยู่กลางทุ่งในความมืดมิดจนถึงทุกวันนี้